Gadget Focus สนับสนุนโดยฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
จะขยับยังไงก็ไม่เบลอไม่สั่น ความหวังของผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายวิดีโอด้วย Action Camera ไม่ว่าจะเล่นกีฬากลางแจ้ง ปั่นจักรยาน หรือใช้งานแนว Extreme ที่กล้องเจ้าตลาดอาจจะยังตอบสนองความต้องการได้ แต่ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร ครั้งนี้โจทย์ที่ถูกถามก็เริ่มได้รับคำตอบแล้วจากบนฟ้า กับเทคโนโลยีการรักษาระดับของโดรนบังคับ และการปรับใช้กับ Action Camera ด้วยการถอดเอากล้องจากหัวโดรนจาก ดี เจ ไอ มาใส่ด้ามจับกับ DJI OSMO DJI OSMO ประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักๆ คือกล้องขนาด สิบสอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอได้ระดับ โฟร์ เค กิมบอลมอเตอร์ รักษาระดับแบบ สาม แกนของ ดี เจ ไอ และด้ามจับที่เป็นตัวควบคุมกล้องและหัวกิมบอล นอกจากนั้นที่ด้ามจับยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมได้อีก เช่นชุดแท่นจับสมาร์ทโฟน ชุดแปลงที่สามารถใช้กับขาตั้งกล้อง และชุดเกาะกับแฮนด์จักรยานได้ ครั้งแรกที่เราได้สัมผัส DJI OSMO มีน้ำหนักนิดๆกำลังเหมาะ ด้ามถือพื้นผิวเป็นยางหนืดมือกำลังดี จับถือได้ถนัด วิธีการใช้งาน เปิดฝาครอบเลนส์ ปลดล็อกหัวกิมบอล ทั้ง สาม จุด เริ่มจากด้านบน ด้านข้าง และด้านล่าง แล้วจึงเปิดสวิตช์หัวกิมบอล ก็จะเริ่มทำงานในทันที เพื่อให้การใช้งาน DJI OSMO ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ก็สามารถต่อ Wi-Fi กับสมาร์ทโฟน เพื่อแสดงผลผ่านแอปพลิเคชัน ดี เจ ไอ Go มีให้ดาวน์โหลดทั้งฝั่ง iOS และ Android โดยแอปพลิเคชันสามารถเป็นได้ทั้งหน้าจอแสดงภาพ และการตั้งค่าการใช้งานฟังก์ชันต่างๆของ DJI OSMO ทำให้เราสามารถใช้งานกับมันได้อย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้น ภาพที่เราได้จากการถ่ายบนกล้อง DJI OSMO นั้น นิ่งและเนียนอย่างน่าประทับใจ ไม่ว่าจะเดินถ่ายภาพที่อยู่ด้านหน้า หรือแม้แต่กระทั่งถ่ายในโหมดเซลฟี่หันมาหาตัวเรา เมื่อลองแกล้งเจ้า OSMO ด้วยการแพลนกล้องแบบเร็วๆกระชากกระชาก ภาพที่ได้ออกมานั้นก็แพนตามมาได้นิ่งเนียนอย่างน่าประทับใจ หรือถ้าอยากล็อกให้ตัวกล้องถ่ายไปในจุดใดจุดหนึ่ง ด้วยการกดไกด้านหน้าที่ด้ามมือ ตัวกล้องก็รักษาทิศทางการจับภาพได้แบบสบายๆด้านคุณภาพของภาพก็ทำได้ดีสีสันสดใส กับ ไอ เอส โอ สูงถึง สามพันสองร้อย ในโหมดภาพวิดีโอ ดูคอนทราสต์อาจจะดูจัดจ้านไปสักหน่อย รายละเอียดเมื่ออยู่ใต้เงาแสงอาจจะหายไปบ้าง DJI OSMO มีไมโครโฟนในตัว แต่เสียงที่มันเก็บได้ส่วนมาก คือเสียงพัดลมระบายความร้อน และเสียงการทำงานของกิมบอลเป็นส่วนใหญ่ และเมื่อใช้งานไปสัก สิบห้า นาที เราเองก็รู้สึกเมื่อยนิดๆกับน้ำหนักของมัน ความลำบากที่เพิ่มเติมมาอีกนิด ก็คือตรงที่การใส่ micro เอส ดี ไม่ว่าจะเป็นการใส่หรือถอดก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าช่องใส่อยู่ที่ตัวกล้อง ต้องปลดล็อกหัวกล้อง จึงจะสามารถใส่ได้สะดวก ถ้าอยากจะเก็บเสียงพูดคุยก็ควรต้องติดไมค์ เพราะเสียงพัดลมดังรบกวน ขนาดตัวโดยรวมของมันแล้วค่อนข้างใหญ่เก้งก้าง และต้องการการใช้งานอย่างระมัดระวัง สมบุกสมบันมากไม่ได้ เพราะมีส่วนที่ขยับได้อยู่เยอะ ถือๆแล้วโดนอาจจะชนร่วงกระแทกพื้น เราเองก็ไม่อยากคิดภาพนั้นเท่าไหร่ครับ จากการใช้งานแบบมือสมัครเล่นของเราแล้ว เราพบว่า DJI OSMO เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบไปเก็บภาพวิดีโอสวยๆกลางแจ้ง ปีนป่ายกระโดดโลดเต้น เล่นกีฬา ขยับตัวเยอะๆ หรือติดไว้บนรถจักรยาน ขี่เข้าป่า เก็บภาพสวยๆขณะเดินทาง หรือไม่ก็ต้องเป็นคนที่ชอบถ่ายวิดีโอแบบ vlog กลางแจ้ง เที่ยวเล่นกับเพื่อนๆ เพราะฟังก์ชันอื่นๆที่ OSMO สามารถทำได้ในแอปพลิเคชัน อย่างการเก็บภาพมุมกว้างแบบพาโนรามา โหมด Long Exposures เปิดหน้ากล้องแช่เก็บแสงเป็นเส้นๆ และถ่ายภาพแบบ Time Lapse เร่งภาพให้ไว โหมดต่างๆเหล่านี้ล้วนช่วยให้การถ่ายภาพกลางแจ้งทำได้สนุกและง่ายขึ้นกว่าแค่การกดแล้วถือของกล้อง Action Camera รุ่นอื่นๆ นิ่งเนียนและแพนได้นุ่มนวล ฟังก์ชันเยอะ ภาพสวย ถือใช้งานง่าย แต่อาจจะเก้งก้างไปสักหน่อย DJI OSMO กับค่าตัว สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่ร้าน Dot Life ทุกสาขา